ไม่ได้ถ่ายแน่เลย ไม่ถ่ายแล้ว วันนี้เอ่อเป็น อี พี แรกนะครับ เราจะสร้าง อันนี้เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ยังไม่เปิดให้ทำการนะทุกคนก็น่าจะผ่านไปอีกสักเดือนหนึ่งกว่าจะเปิดให้เล่นได้นะฮะ ใกล้ไหนก็
อ๋อ
ใกล้ไหนอะ
ไอตัว
กูก็หายเหมือนกันอะ กูก็หายเหมือนกันอะไม่หายเหรอโอ้แย่จังเออมันออกเซิร์ฟใหม่ดีกว่ากล้าเราสร้างอะไรดีสร้างอะไรดีวะ
ครับอ้าวอยู่ไหนเนี่ย
เอาดีมอทราสร้างอะไรดีวะ
เอ่อวันนี้เราจะมาสร้าง
อืม
สร้างหมู่บ้านให้มันใหญ่โตขึ้นนะครับ
งั้นมึงมึงมึงแข่งสร้างบ้านกูป่ะเอาตรงไหนดี
เอ่อ เอ่อไปบ้านหมู่บ้านวิลเลเจอร์เลยครับพี่
เออไม่เอาไม่เอาแถวแวกแวกบ้านเราแวกบ้านเรา แวกบ้านเรา เอา
เลยแม่ละ
ถ้าใครอยากเล่นก็ทักมาได้ฮะใต้คอมเมนต์คลิปนะฮะอืม
เซิร์ฟยังไม่ไม่ได้เปิดแบบเป็นแบบเข้าเข้าเข้าได้แบบเข้าออกเข้าออกนะครับ ต้องต้องเปิด
ใช่ เข้ามาสร้างสรรค์ได้ฮะแต่ยังเข้ามาได้แค่แป๊บเดียวเนาะ
อ่าฮะ
เอาตอนตรงนี้กัน เราเอาบนสุดเลยก้าเราบน สุดนั่นเลย
โอเคมอสท่ากำลังไปครับ
มาแข่งกันว่าใครสร้างได้สวยกว่ากันบ้านของแอดมิน
เฮ้อ
<laughs> บ้านบ้านหลังที่สองของแอดมิน
อะไรสองแอดมิน
ถึงแม้ว่าบ้านบ้านกูอยู่บนปราสาทบนโน้นก็ตามนะ โอเคเริ่มสร้างเลยดีกว่าเอาเราจะสร้างด้วยแค่สองบล็อกสองบล็อกเท่านั้นที่จะใช้ในการสร้างโอเคป่ะ
ไอแอม อ๋อฮะ
เอามึงจะใช้บล็อกอื่นไม่ได้เลยสมมติว่าถ้าเป็นบล็อกสีขาวก็ใช้ขาวแดงมันก็ใช้แค่สีบ้านมันก็ขาวแดงทั้งบ้านเลยอะห้ามใช้บล็อกอื่น โอเคป่ะ
โอเคครับ
งั้นพี่จะเอาบ้านพี่เป็นสี ฟ้าแดงฟ้าขาวโอเค
โอเค
โอเคมาเริ่มสร้างเลยทุกคนก็เขาบอกว่าคลิปนี้จะไม่มีการตัดนะครับ
ผมเอาบ้านเป็นสีเทา
<laughs>
ไม่มีการตัดยกเว้นการเล่น speed ในการสร้างบ้านนะครับ
ใช่ครับ ตรงนี้โอเค ได้อยู่ก็สวยดีนะทุกคนว่าไหม อืม ตรงนี้ก็วางตรงนี้
คำสั่ง
นี่มันขนแกะด้วย
คำสั่งขวาแน่นอน
เฮ้ยห้ามใช้คำสั่งดิวะ
ยังไม่ได้ใส่อะผมยังไม่ได้ใช้เลย
บ้านหลังแค่เล็กๆก็พอแล้วบ้านแอดมินนะ บ้านเราขนแกะครับทุกคน ตรงนี้โอเค น่าอยู่ระดับเดียวกันปะวะยังยังอีกบล็อกหนึ่งตรงนี้อืมฮึ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ถ้าเป็นแบบ เป็นแบบสลับสลับกันมันจะดูน่าเกลียดเอาตรง
อืมเด็กนี่
กล้ากล้าเคลียร์ไมค์มึงดิกล้าไมค์มึงเป็นไรไม่รู้อะ
อ๋อ
ไมค์มึงเสียงเหมือนเสียงน้ำเข้าเลย
เสียงพัดลมเดี๋ยวปิดก่อน
ปิดก่อนกล้าปิดก่อนสัตว์มึงกูถ่ายคลิปมึงเปิดพัดลมเลยนะ
ร้อนร้อนเพื่อไม่ได้อากาศมันร้อนช่วงนี้
ตรงนี้ครับทุกคนนี่ตรงนี้เออ ตรงนี้ก็จัดนี่ไป
โอ้สวยงามสวยงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเร่ง speed นะให้ปะตอนนี้ก็วางข้าวโพดก่อน โอเคเดี๋ยวเร่ง speed ตุ๊ดโอเค <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยไปเร่งคลิปเอาเองแล้วกันตอนนี้ก็สร้างไปก่อน อื
ก่อสร้าง
ม
ไปจินตนาการครับพวกผมไม่ได้เปิดคลิปอะไรดูเลยนะครับผมไม่ได้เปิดคลิปอะไรดูเลยนะ
กล้าถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้เปิดคลิปอะไรดูสร้างบ้านอะไม่ได้ก๊อปตามเขา ผมสร้างจินตนาการผม
พี่ก็สร้างจินตนาการพี่
เออกระจกยังไงดี นี้เป็นกระจกฝั่งนี้ อันนี้บล็อกไม้ไหม
พอสวยอยู่ สวยอยู่
บล็อกบล็อกไม้มาอย่างนี้ ไปมาอย่างนี้
เราสมาธิอะไรเราต้องเงียบทุกทีเลยเนาะไอ้เหี้ยใช้สมาธิ
สมาธิสูง
เพื่อนมึงไปอาบน้ำใช่ปะ
ใช่ครับ มามาแล้วมั้ง
ใช่เหรอ
เอาเหรอ
โลโลโลได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินไหมครับ แป๊บนึงครับเปิดคอมก่อน
ใครเข้าดิสมาเมื่อกี้
ก็ เอ้ยเบาเบาได้เบา
อะไรนะ
เบาได้เบานั่นน่ะ
ใครเข้ามาไว้ซัด
อ้าวเป้จะบอกใคร
ได้อยู่ อือหือ
อย่างนี้แรงไว้กะระยะอย่างนี้นี่ถูกต้องแล้วนี่แหละ
ใช่อย่าลืมมาเปิดก่อนมึงไปเรียนนะพรุ่งนี้
ยังไม่ใช่วันอาทิตย์นะพี่
เออว่ะใช่กูลืมไป
<laughs>
Minecraft ดูดสมอง
เล่นนานแล้วดูสมอง
เออ ไม่ตัดคลิปแล้วทุกคนก็ดูผมไปแล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเล่น speed เอาบอกแล้ว
เสียงอะไรดีๆวะก้าได้เสียงตืดตืดตืดปะ
ไม่รู้
ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นเสียง นี่เป็นชั้นหนึ่งดีกว่า
เอ่อขอสิทธิ์อย่างหนึ่งนะพี่ขอสิทธิ์เอาไว้ใช้การตกแต่งของของตกแต่งหน้าบ้านนะครับ อย่างเช่นพวกไม้อะ
ได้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 
แต่แต่บล็อกผมผมก็ยังใช้เหมือนเดิม
ทุกคนดูแล้วผมจะโชว์ความแข็งแกร่ง แห่งด้านกิจกรรมใช่วะ กิจกรรมฝาผนัง
<laughs> ว่ามาดูไหมเพื่อน
ยังไม่เข้าเซิร์ฟมาเลยมั้งน่ะ
ลืมไป
กำลังเข้าเกมอยู่
หนักกว่ากูอีกไอ้ก้า
หนักแล้วผม เงี้ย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 
เออบ้านเนี่ยกูบ้านกูเว้งไอ้สัตว์ สวยสวย คือบ้านแบบถ้าแบบฟ้าผ่าลงมาปุ๊บบ้านกูไหม้ทั้งบ้านเลยหายทั้งหลังเลยอะ
ร้องไห้
ตรงนี้ก็ตกได้อยู่โอเค นี่สีฟ้าป่าวะ
โอ้นี่ไงสวยงาม
อืม นี่ไปก่อนแล้วกัน นี่ไปก่อนแล้วกัน โหแม่งเหมือนชื่อลาขึ้นเลยไอ้สัตว์ โอเค อืมอันนี้ก็เป็นห้องสินะ อืม อืมเอาอะไรดีวะ อืม
อยาก เริ่มสวยงามแล้ว อ้าวมามาแล้ว
นี่ไง
มาแล้วที่เราตะวัน
แป๊บนึง
แล้วโหลดนั่นมันยังไงที่แบบว่าวาร์ปไปตรงป้ายแล้ววาร์ปไปอ่ะ
เอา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 
อย่าบอกนะ
แม่งเซิร์ฟ bug เซิร์ฟ bug เมื่อกี้อยู่ดีเป็นโหมด spectator เฉยเลย
<laughs>
เฮ้ยไหนป้ายอ่ะหาป้ายไม่เจอ เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ประตูประตูประตู ประตูประตูประตู นี่กดกระดิ่ง เรียกเจ้าของบ้านออกมาออกมาต้อนรับ
เอาเจ้าของบ้านมาต้อนรับ
ประตูอยู่ไหนวะสัสอันนี้แล้วกันไอ้นี่นี่นี่เลย จัดไป เอ่อไหนวะกล้ามึงเปิดเพลงอยู่กล้ามึงเปิดเสียงใน Minecraft อยู่ปะ
ไม่ได้เปิดนะ
เปิดไว้เปิดไว้
ทำไมอ่ะ
เออช่วยกูหน่อยนะ
<laughs> อย่าพาดนตรีพอๆจริงนะ นี่ไง
อือหือ
ไม่มีลิขลิขสิทธิ์หรอก
ไม่มีหรอก มีก็บ้าแล้ว
ไม่เอา ไม่มันมันสวยไม่สวย ผมเปิดนะแต่แต่ไม่ได้เปิดดังอ่ะ เออ เออนี่ไง
ใส่อะไรต่อดีวะเนี่ย แล้วก็
กระจกกระจกกลาส
อืม ดูเป็นรูปเป็นคนขึ้นเยอะ
<laughs>
อืมใส่อะไรต่อดีวะ ก็ตอนนี้ก็ ประตู ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ ประตูสีฟ้าไม่เอาสีขาวดีกว่า โอ้ยแม่ค่อยๆขึ้นเหรอ เปิดประตูแม่งเลยใช่ เอาแม่งใส่ บล็อกสีขาว โอเค ตรงนี้ เออ เออ สีน้ำเงินบล็อกนี้ เออกล้าบ้านกูเสร็จแล้ว
มันยังไม่เสร็จเลย
ก็ปุ่ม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  ปุ่ม ปุ่มอยู่ไหน อืมปุ่มอยู่นี่ เฮ้ยปุ่มสีนี้นี่เออ ตอนเช้าก็สีนี้ เออเซต ให้เต็มเลยเต็มร้อยอ่ะ กูให้เลยอ่ะบ้านกูอ่ะหลักหลักล้าน อะไรเนี่ย
หลักล้าน
อันนี้สระว่ายน้ำอ่ะก้า
ใช่ครับสระว่ายน้ำครับ
อุ้ยไอ้ที่แม่งดูบ้านกูเลยค่าขึ้นมาทันที
<laughs> ใจเย็นสิพี่
อื้อหือแม่ง จริงๆก็ทุกคนกติกาก็คือแบบว่า บ้านหลังนู้นนะสีฟ้านี่คือบ้านไอ้ก้าบ้านผมหลังนี้ครับผมให้ <laughs> สลับกันสร้างให้ <laughs> นี่เคียก้าบ้านสวยสัตว์อ่ะสวยจริง
เงียวเงียวเงียว
สวยนะเนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ไม่ใช่เล่น
ไม่ไม่ใช่เล่น
สวยวะแม่งเหมือนคอนโดเลยวะเฮีย
มันคือมันมันอยู่ในในหัวผมไปแล้วเรื่องการสร้างสรรค์นี่
บ้านกูดูหนูปานนั้นขึ้นทันที บ้านกู หนูน้อยหนูอันนี้นะ ไอหมูสามตัวบ้านกูอะ
โอ๊ตโอ๊ต
โอ๊ตโอ๊ต สวยอยู่นะไอเฮียหลอกตัวเอง อ๋อโอเคก็โอเคอะคลิปนี้ค่อยๆสร้างไปทีละทีละหน่อย คลิปอื่นแม่งคลิปอื่นคงแบบผจญภัยคลิปเราแม่งสร้างบ้านสร้างนู่นเนาะ
ก็ไม่เชยอย่างนั้นนะ
ก็รอไปก่อนรอกว่ารอกว่าเซิร์ฟนี้แม่งจะเปิดได้อะ
ไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งทีหลัง
สวยอะ สวยจริงว่ะ มึงคิดได้ไงวะก้าสวยสัตว์เลยอะ
ไม่รู้สวะไม่รู้สมองมันก็ทำงานเอง
มันสวยอะเนี่ย
ครับ แหม
เดี๋ยวตอนนี้ผมพาไปดูสำรวจก่อนสำรวจแมปปั๊บ ที พี selection เดี๋ยววะ
รีเลชั่น
โอ้โหกู ที พี ไม่ได้กูตกโลกทุกทีเลย
ทับทับคิวก็ได้นะเพราะว่าผมผมเซตเกิดเกิดเกิดอยู่แถวนั้นนะครับ
นี่สวยสวยสวย ใครอยากเล่นก็รอหนึ่งเดือนกันครับ
จะทันเหรอ
หนึ่งเดือนครับ
จะทันเหรอ
มันคืออะไรมันเร็วไปเหรอ
มันเร็วเกินไปนะ
เออ
เดี๋ยวเราค่อยมามาประกาศทีหลังดีกว่านะ
เออเนาะก็ประมาณสักสองสามเดือนอะ
ค่อยประกาศไม่ต้องบอกว่าเป็นเดือนสองสามเดือน
อ่ะก็รอประกาศแล้วกัน โอ้ยสัตว์การ์ดถ้าเป็นอย่างนั้นมันน่าจะนานน่าดูนะนะ
อง
นี่เราเล่นวันหนึ่ง
ก็มันต้อง
นี่เราเล่นไหมครับวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะเว้ย
แล้วพี่คิดไงกับคนที่ที่เล่นมาหนึ่งปีอะพี่
อื้อหือ สวยสวย ก็ตกแต่งไปเรื่อยๆอะเนาะ
ใกล้ถึงความจริงแล้ว
ใกล้เสร็จยังกูได้ปิดคลิป
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใจเย็นครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูโรงแรมดีกว่าทุกคน จริงๆบ้านมึงสมควรเสร็จก่อนกูแล้วปะกูได้รีบปิดกูเสร็จบ้านกูเสร็จจะได้รีบปิดคลิปเลย นี่อะไรวะ hotel อะ hotel ก็มา ปิดตู้
ก็โรงแรมไง
ขายอะไรครับเนี่ย ไม่มีอะไรขายเลยก้า
ดูดี
ไม่มีไง
ๆไม่ไม่ไปอีกโฮ hotel หนึ่งครับไปอีก hotel หนึ่งครับ
ไอ้ hotel ใหญ่หรือ hotel เล็ก
เล็กครับ
โอ้โห ไหนไหนเออ hotel
ใหญ่ยังไม่ได้ใส่ใหญ่ยังไม่ได้ใส่ลืม
มึงรู้ป่ะว่ามึงหันประตูอ่ะประตูสมควรประตูมันสมควรหันอีกทางหนึ่งนะเว้ย เหมือนมึงหัน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
หันหลังให้ลูกค้าไอสัตว์เหมือนลูกค้าต้องเดินเดินอ้อมมาเข้าอ่ะ
ก็ขอโทษนะครับลูกค้า
ไหน ก็ไม่มีก้าเออมีว่ะมีอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่มีหมดเลย
มีอยู่สองคนอีกคนหนึ่งไม่มี
คนไหน
อีกคนชุดแดงอ่ะมันไม่มี
อ๋อชุดแดงไม่มีแต่
มึง มึงไอสัตว์มึงมึงเอาเหล็กมาแลกกับอาหารอ่ะ
อ๋อมันคือเหรียญเหรียญบาทคิดดี
โอ้โห สัตว์กูคิดหนักเลยถ้ามึงเอานี่มาแลกนะคือแบบว่าเริ่มมามึงต้องมีบ้านเลยอะแล้วก็สามารถวางเตาเผาได้เลยอะ
ๆถ้าเขาอยากกินอาหารหรูๆนะ
ถ้าอยากไม่หรูๆนี่คืออะไรนี่มึงต้องไปตีซอมบี้ในตรงนั้นนะนะ
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้โห มึงต้องมึงต้องปรับไม่ให้ของตกด้วยใช่ไหมเนี่ย
yes
ตอนนี้คนคนนี้ก็ยังจ้องมองที่ป้ายเหมือนเดิมนะฮะ กูไปแนะนำมาเสร็จแล้วสัตว์แม่งยังไม่เสร็จเลย ตรงนี้ก็อะไรไม่รู้นะอ๋อตรงนี้ก็เป็นร้าน เค เอฟ K เค เอฟ จี นะ เค เอฟ จี
เค เอฟ จี
ร้านร้านเคฟ
ตอนนี้ก็อันนี้เป็นคุกฮะ คุกถ้าคุกนี้คุณเข้ามามึงอย่าหวังได้ออกอีกต่อไป
เออเสร็จแล้วครับ
ไหน นี่ก็ที่ประชุมโหที่ประชุมจุดติดคุกว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย สุดยอดไปเลย เนี่ยกูวัดที่ไรกูตกแมปทุกทีเลยนะ
แล้วพี่
แป๊บนึงกูตกแมปอยู่มาแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ยสวย ดูมีระดับ
คุณเน็ต
กูขออยู่บ้านหลังนี้แหละขอบคุณครับที่สร้างให้นะฮะ
โอเคครับ
เฮ้ยสวยสัตว์อะสวยจริงว่ะ เฮ้ยสวยมากก้า แล้วนี่บ้านกูอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ยมันมีมีโต๊ะ
เออ
โต๊ะสามอันวะ
อ๋อสามารถแบบเป็นไงอ่ะเวลาแบบเราแบบเป็นเรามีแขกมาไงพี่
แขกที่ไม่ได้รับเชิญ
ใช่ <laughs> ประมาณนั้นแล้ว
ก็ ผลผลพิสูจน์นะครับว่าบ้านใครสวยกว่ากันต้องเป็นบ้านผมอยู่แล้วนะลากฝั่งสีฟ้ามุกมิงนะฮะ
มุงมิงอะ มุงมิงก็มา ไหนผมลองดูบ้านพี่หน่อยสิ
มาดูมาดี กอก กดกิ่งด้วยนะกดกิ่งด้วยนะ กดกิ่งไม่ใช่วาร์ป
เอามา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 
กดกิ่งกดกิ่ง
กดแล้วครับ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน โอ้โห บ้านบ้านแตกแล้วเนี่ย
ผมครับ โอ้ก็อยู่ก็น่าอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังนะครับ
โอเคครับ
เอาอะไรไหมครับ
เดี๋ยว
เอาอะไรไหมหรือเปล่าครับ
เออ เออมัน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 
หมายถึงว่ามึงเอาอะไรมาหรือเปล่า
ผมเอานี่มาครับนี่ครับแบบนี้ครับ
เอามาให้หมด
แล้วเราก็นี่
เอามานี่หมดเอาให้หมดนี่ไม่ใช่อะไรนี่คือการปล้น มึงเจอบ้านที่กูอะ เจอบ้านที่กูเนี่ย ยังไม่เสร็จนะบ้านยังไม่เสร็จแล้วแล้วแต่มึงเลย <laughs> แล้วแต่มึงเลยสัตว์ แม่งมาป่วนบ้านกูเฉย กล้ามันเข้าไหมบ้านกูสีฟ้ามึงเอาพรมแดงมาวางเนี่ยนะ
เข้าเข้าเชื่อผม
โอ้กระตุกเลยกูกระตุกเลยเนี่ยอือหือไอสัตว์
ไม่ใช่กระตุกว่าเพลงเหรอ
ถ้ากระตุกเพราะเพลงนี่มึงต้องคอมกากขนาดไหนเนี่ย <laughs> ฮะ กล้ามึงทำอะไรเป็นหลุมอะ
ไม่
ฮะ ฮะ มึงทำบ้านกูเป็นหลุมวะ
คือแล้วพี่คือแล้วคือแล้วครับคือแล้วใจเย็นเย็น
เอ้ ย ผมพิสูจน์ว่าบ้านผมสวยที่สุดนะครับ
ใช่ใช่ใช่ปืนผมแดง
ก็ก่อนจะไปก็จะปิดคลิปนะฮะ ก็มาดู ก็ ก็กูหลุดแมปอีกแล้ว โอ้โห กูตกไปดาวอังคารแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ละปกติเรามาเรามาละ ผมอยู่ที่บ้านเก่าผม
ก็ ก็คนนี้ก็ยังยืนจ้องป้ายเหมือนเดิมนะฮะ จุดๆนี้
<laughs>
กู กูถ่ายมา ยี่สิบ นาที มึงก็ยังจ้องป้ายอยู่เลยนะ ไม่ต้องไปไหนกันแล้วล่ะ
คำสั่งมันเยอะพี่เดี๋ยวใจเย็น
เขาเป็นนักเขียนโปรแกรมนะพี่ต้องต้องต้องเข้าใจเขาด้วย
<laughs> แม่งจ้องจนปวดตาแล้วชีวิตจริงอะ
แอนมดมดท่าบินได้